นัดที่สองตามมาติดติดโดนไหมโดนไปแล้วติดแท็กขาดด้วยครับสามร้อยฝ่าฝ่านัดที่สองนัดที่สามก็เข้าไปแล้วสามร้อยเจ็ดสิบสอง นัดที่สี่โดนอีกเหมือนกันครับจะเก็บคิว เอ็ม เอ็กซ์ สามสองได้ไหม เก็บคิวเรียบร้อยสวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ในช่อง PlaYTimETank ถ้าคุณเป็นคนรักรถถังเราคือเพื่อนกันตอนนี้คุณอยู่ในเกม Tank Company คุณอยู่กับเจ้า Batchat ยี่สิบห้า ที Batchat ยี่สิบห้า ที เป็นรถถังกลาง tier แปดสัญชาติฝรั่งเศสมาพร้อมกับกระสุน เอ พี ที อาร์ ทำ damage สามร้อยหกสิบ เจาะเกราะ สองร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วกระสุน เอช อี เอ ที ทำ damage สามร้อยยี่สิบห้า เจาะเกราะ สามร้อยยี่สิบห้า และกระสุน เอช อี ทำ damage สี่ร้อยแปดสิบ เจาะเกราะ ห้าสิบสาม ระยะเวลา reload ต่อ magazine จะอยู่ที่ สามสิบห้า วิ ระยะการยิงต่อนัดจะอยู่ที่ สองจุดห้า วิ ในหนึ่ง magazine จะมีทั้งหมด ห้า นัด เกราะป้อมปืนความแข็งด้านหน้าจะอยู่ที่ ห้าสิบ ด้านข้างจะอยู่ที่ สามสิบ ด้านหลังจะอยู่ที่ ยี่สิบ เกราะตัวถังด้านหน้าจะอยู่ที่ หกสิบ ด้านข้างจะอยู่ที่ สี่สิบ ด้านหลังจะอยู่ที่ สามสิบ มาพร้อมกับ เอช พี หนึ่งพันแปดร้อย กำลังเครื่องยนต์จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ น้ำหนักจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้า การเดินหน้าสูงสุดจะอยู่ที่ หกสิบห้า การถอยหลังจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ค่าสถานะแบบออฟโรดจะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะการมองเห็นจะอยู่ที่ สี่ร้อย ระยะการ spot จะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ การพังขณะจอดอยู่นิ่งๆจะอยู่ที่ สิบแปดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ การพังขณะเคลื่อนที่จะอยู่ที่ สิบสี่ Batchat ยี่สิบห้า ที ผมขอเรียกสั้นๆนะครับว่า ยี่สิบห้า ที ยี่สิบห้า ที เนี่ยเห็นเกราะแดงๆคนนี้ครับมันกันอะไรไม่ได้นะ นะครับเกราะความหนาสูงสุดด้านหน้าของตัวถังมันจะอยู่ที่ หกสิบ แต่ว่าการสูงสุดทำมุมทำ side scrape ดีๆอาจจะอยู่ที่ แปดสิบหก แต่มันก็การอะไรไม่ได้หรอกครับใน tier แปดอ่ะแต่มันมีข้อดีคือความสามารถในการรีด damage และความคล่องตัวที่ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นมันเป็นรถถังกลางสาย support ครับเป็นตัวเติมตัวสอดเรื่องของชาวบ้านคืองานของเราครับสำหรับเจ้า ยี่สิบห้า ที เนี่ยเป็นสายหลอยสายซุ่ม ด้วยความที่ว่ามันมีในหนึ่ง magazine เนี่ยมันคือห้านัด ถ้าคุณดักยิงดีๆอ่ะห้านัดเนี่ยมันสามารถทำ damage ได้ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เลยนะครับซึ่งไอ้ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เวลาเล่นจริงเนี่ยมันอาจจะยิงไม่ถึงหรอก เพราะว่ามันอาจจะเข้าไม่เต็ม สามร้อยยี่สิบห้า ทุกนัดหรอกในกรณีที่ใช้กระสุน เอ พี ที อาร์ กระสุนธรรมดานะครับแต่มันจะทำ damage ได้สูงสุด หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ซึ่งมันค่อนข้างเยอะเลยครับใน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เนี่ยเพราะรถถัง tier แปดส่วนใหญ่จะอยู่ที่ สองพัน ฝ่า เอช พี นะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้เหมาะสำหรับเป็นตัวหลอยตัวแซม ไม่เหมาะสำหรับเอาไปปะทะแนวหน้าครับหรือเป็นตัวที่ว่าวิ่งอ้อมไปยิงหรือว่าตัวปิด damage แบบตัวไหนเลือดน้อยๆนะครับคันนี้ยิงได้หมด ผมแนะนำในการเล่นจริงนะครับคันนี้ ในตอนต้นเกมเนี่ยควรเอาไปจอดหลอยไปก่อนครับจอดในพุ่มหรืออะไรแบบเนี้ยหลอยอีกฝ่ายไปเรื่อยๆครับ แล้วมันจะแสดงประสิทธิภาพในช่วงกลางเกมแบบ late ๆอ่ะหรือว่าช่วงท้ายเกมไปเลยครับสามารถวิ่งยิงได้กระหน่ำ summer sale มากคันนี้ ในช่วงต้นเกมผมไม่แนะนำให้เอาไปวิ่งยิงนะ ต่อไปเรามาดูพวกของ support กันบ้างครับ ชิ้นแรกผมจะใส่เป็นเพิ่มความสามารถของลูกเรืออีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ชิ้นที่สองคือเป้าหุบไว ชิ้นที่สามที่ว่าคล้ายๆท่อเนี่ยครับมันเพิ่มความสามารถการปกปิดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มกำลังเครื่องยนต์เวลาออกตัวอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนกระสุนผมจะเอาไปแค่ เอ พี ซี อาร์ กับ เอช อี เอ ที ส่วนของซ่อมก็อันแรกกับชิ้นสองเนี่ยครับเหมือนเดิมปกติแต่ชิ้นสามผมจะเปลี่ยนเป็นถังดับเพลิงอัตโนมัติ skill คนขับ ผู้การ skill แรกคือพี่น้องร่วมรบเพิ่มความสามารถของลูกเรือ อันที่สองที่เป็นรูปธงเนี่ยก็เพิ่มความสามารถของลูกเรือ แต่ skill ที่สามเนี่ยเพิ่มความแรงของกระสุนจะประเภท เอ พี เอ พี ซี อาร์ และ เอช อี เอ ที ครับ ส่วนของพลขับ skill แรกผมจะเอาเป็น Quick Turn เพิ่มความคล่องตัวของรถ skill ที่สองเพิ่มความสามารถของลูกเรือเหมือนเดิม พลเป้า skill แรกคือเพิ่มความแม่นยำหลังยิงเสร็จ ก็เพราะว่ามันเป็นกระสุน mag ครับผมเลยต้องเอาไป เพราะเรายิงต่อเนื่องห้านัดเนี่ยแต่ละนัดถึงจะห่างกัน สองจุดห้า วิก็เถอะ แต่ถ้ามี skill เนี่ยมันจะช่วยให้ยิงแม่นขึ้นในนัดต่อๆไปครับ ส่วน skill ที่สองเพิ่มความสามารถของลูกเรือเหมือนเดิม พลวิทยุ skill แรกเพิ่มการมองเห็น skill ที่สองเพิ่มความสามารถของลูกเรือครับ ต่อไปเราไปดู gameplay กันบ้างครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในด่านเมือง ในเกมนี้เรามี ที ดี หนึ่ง Heavy สี่ Medium เจ็ด และ Light Tank สาม ในด่านเมืองเนี้ยผมมักจะชอบเล่นทางซ้ายครับ เล่นทางในเมือง เพราะทางขวามันโล่งซะเหลือเกินครับ เราอยู่กับเจ้าแชทแบทยี่สิบห้า ที คันนี้ผมเคยเห็นบางคนเอาไปทำเป็น light tank เอาไว้วิ่ง spot อีกฝ่าย ถ้าถามว่าทำได้ไหมผมว่ามันทำได้ครับ เปลี่ยนของ support กับ skill ผู้การนะซึ่งผมเห็นคนทำมาแล้ว ผมว่ามันก็ป่วนดีเหมือนกันครับ แต่ในเกมเนี้ยผมไม่ได้ปรับของ support กับ skill ผู้การมา ก็เลยจะเป็นรถ medium tank สายซุ่มยิงครับ เดี๋ยวผมขอเข้าซอกตึกก่อนครับ ตรงซอกตึกเนี้ยถือว่าเป็นมุมที่ดีเลยครับ เพราะว่าเราจะเห็นรถที่วิ่งมาทางขวาครับของอีกฝ่ายเจอแล้วครับคันแรกรู้สึกจะเป็น เอ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบสอง นัดแรกไปก่อนครับไม่โดนครับนัดแรก นัดที่สองตามมาติดติดโดนไหมโดนไปแล้วติดแท็กขาดด้วยครับสามร้อยฝ่าฝ่านัดที่สองนัดที่สามก็เข้าไปแล้วสามร้อยเจ็ดสิบสอง นัดที่สี่โดนอีกเหมือนกันครับจะเก็บ คิว เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบสอง ได้ไหม เก็บ คิว เรียบร้อยครับส่ง เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบสอง กลับลงรถไปเลยครับ ถ้าใครสังเกตนะครับจะเห็นว่าผมยิงแรงกว่าปกติเพราะ damage ปกติมันจะอยู่ที่นัดละสามร้อยยี่สิบห้าแต่ผมยิงนัดละสามร้อยฝ่าบางนัดเกือบสี่ร้อยครับเพราะว่า skill ของพลขับอะครับที่ว่าผมได้แนะนำไปในตอนต้นอะว่าเพิ่มความแรงของลูกกระสุนประเภท เอ พี เอ พี ซี อาร์ ครับ มันแสดงผลครับ ผมจึงคิดว่ามันคุ้มอยู่นะถ้าอัพให้มันเต็มร้อยอะครับ skill พลขับอะ skill เนี้ย เพราะอย่างน้อยตอนนัดอะคุณก็ได้ damage เพิ่มขึ้นอะ เราออกทางซ้ายดีกว่าครับดูวุ่นวายเหลือเกิน เจออีกแล้วครับ เอ เอ็ม เอ็กซ์ สามสองหนึ่ง นัดไปก่อนเพื่อนเก็บ kill ไปครับ เจอทีห้าสิบแปดยังไงนัดแรกโดนเข้าไปเต็มๆครับสามร้อยเจ็ดสิบแปดนัดที่สองตามไปติดๆนัดที่สามลอดช่องไปครับโดนด้วยสามร้อยห้าสิบเอ็ด นัดที่สี่เข้าไปอีกแล้วครับถือว่าเป็นนัดสุดท้ายครับ นี่ครับมันเสียอย่างเดียวครับ แชทแบ็กยี่สิบห้าทีอ่ะเวลาโหลดอะครับซึ่งมันค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็ต้องเคลื่อนที่หรือว่าเข้าที่กำบังตลอดครับถ้าเล่นสายซุ่มยิงอ่ะ ซึ่งมันเล่นง่ายกว่าไอ้สายวิ่งสปอร์ตครับซึ่งสายวิ่งสปอร์ตเล่นสนุกกว่านะถ้าว่ากันจริงๆแล้วอ่ะแต่ถ้าสายซุ่มยิงปกติครับมันจะเล่นง่ายฝ่า เพราะว่าเราแค่ยิงแล้วก็เข้าที่กำบังหลอยไปเรื่อยๆแหละครับอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปอ่ะว่าต้นเกมอย่าเพิ่งไปบวกเยอะครับ เราพยายามหลอยลอยลอยไปก่อนครับกดเลือดของอีกฝ่ายให้ down ไว้เยอะๆครับเดี๋ยวช่วงกลางเกมเราจะพังงาดเจอหนึ่งคันจะยิงไม่ได้ครับคันนี้ดีฝ่าครับ ที หนึ่งหนึ่งศูนย์จอดเย็นเป็นสง่าเหลือเกินรถถังหนักติดแท็กขาดไปครับสองนัดไปแล้ว นัดที่สามก็เข้าเหมือนเดิมครับ เก็บคิวไปครับ ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอช ที ครับเหลือหนึ่งนัดในแมกกาซีน เจออีกหนึ่งคันครับรถถังเบาเห็นไกลๆครับ ขอลองส่องไปหนึ่งนัดเรียบร้อยครับโดนเต็มๆหลังจากยิงเสร็จครบแม็กครับเราต้องพยายามเคลื่อนที่หรือเข้าที่กำบังนะครับเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายยิงเราได้ง่ายๆครับเดี๋ยวผมจะย้อนไปเคลียร์ข้างบนก่อนครับพอดีไปถึงน่าจะโหลดเสร็จพอดีครับเราติดตาซะด้วยหวังว่าจะไม่โดนยิงครับเพราะรถเราค่อนข้างคล่องแคล่วว่องไวอยู่ครับ แต่รู้สึกว่าจะไปทางนี้มันจะเจอรถถังหนักซึ่งจริงๆแล้วผมไม่แนะนำนะให้เอาไปบวกรถถังหนักอ่ะเพราะต่อให้เรามีห้านัดอ่ะ damage เยอะจริงแต่มันจบสกอร์รถถังหนักไม่ได้ครับอย่างสมมุติว่าถ้าเมาส์คันนี้มันเลือดเต็มเนี่ยผมจะต้องวิ่งหาที่กำบังและอาศัย snap ยิงเอาผมจะไม่บวกกับเมาส์ตรงๆเด็ดขาด เพราะเราจบสกอร์มาในหนึ่งแม็กไม่ได้ครับ แต่ว่าดีว่ามันเลือด down มาแล้วครับเพื่อนเลยเก็บ kill ไป เจอแล้วครับ ไอ เอส เจ็ด โดนไปก่อนหนึ่งนัดผ่านป้อมช้าอย่างนี้หันตูดล่อให้ยิงเลยครับนัดที่สองไม่เข้าครับนัดที่สามตามไปติดๆครับเดี๋ยวเราอ้อมไปด้านหลังดีกว่าครับผมไม่แนะนำนะให้ไปแบบว่าดักยิงใส่ข้างหน้ารถถังหนักครับมันยิงยาก ค่อยๆเลาะไปครับเพราะว่ารถถังหนักอ่ะส่วนใหญ่มันหมุนป้อมช้า เราจะใช้ความคล่องตัวให้เกิดประโยชน์ครับ ไอ เอส เจ็ด เห็นไหมออกมาด้านหลังเรียบร้อยเก็บ kill ที่สามไปเรียบร้อยครับ ไอ เอส เจ็ด กลับหน้าลงรถไปอีกคันหนึ่งครับเนี่ยพอช่วง late game ช่วงท้ายเกมพวกนี้ครับเราวิ่งยิงได้เลยครับ ถ้าเรามีกระสุนเต็มแม็กนะ ปะชะดะได้หมดครับเพราะว่าคันอื่นมันเลือด down หมดแล้ว ทั้งสองคันทีมนั้นอะเลือดรวมกันแค่พันเดียวครับเรามีแม็กหนึ่งเราเก็บได้หมด แล้วยิ่งเป็นรถถังเบาทั้งคู่คนนี้ด้วยนะครับ แต่ผมไม่น่าข้ามไปทันครับเดี๋ยวลองส่องจากไกลๆดูก่อน โหลดยังไม่เสร็จครับเห็นไหมครับมันก็โหลดนานพอตัวอยู่เหมือนกันครับ หนึ่งนัดไปก่อนครับผมใช้ หกสิบสอง จี สองนัดเรียบร้อยครับเพื่อนเก็บ kill ไป แต่จะลองข้ามไปดูครับแต่ผมว่าไม่น่าทันหรอกนะครับเกมนี้ผมไม่โดนยิงเลย แล้วทำ damage ไป หกพัน ฝาก ก็คือที่ง่ายๆครับค่อยๆหลอยไปเรื่อยๆครับค่อยๆไล่ไป ทีละคันทีละคันนะครับ เพื่อนเก็บ kill ไปแล้วครับวิ่งไปไม่ทันจริงด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ